เรื่องเล่าจากถิรชัย
มาเล่าเรื่องวันที่9เดือน9ให้ผู้ฟัง99ได้รับฟังกันหน่อยครับ
ก่อนถึงตรงนี้ก็มีข่าว ด่วนล่าสุดแจ้งเข้ามา
ว่า
ว่า คุณย่าสายสนีวงศ์สุวรรณ
อ่าฮะ
ในวัย 96 ปี
ฮะ
ถึงแก่กรรม
ครับ
ด้วยโรคไตโรคชรา
อืม
ซึ่ง จะ กำหนดพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ในวันพรุ่งนี้ ที่วัดโสมนัสนะครับ
ครับ
คุณย่าสายชนีนี่ก็ คือคุณแม่ของ
ท่านรองนายกรัฐมนตรี
พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
คุณแม่ท่านนี้ก็มีลูกชาย เก่งๆเป็น
ทหาร
ทหารนี่หลายคน
อืม
พลเอกประวิตรพลเอกสิทธิวัฒน์วงษ์สุวรรณพลเอกพัชรวาทนี่ก็ผบ.ตร.นะเนี่ย
กับตำรวจหนึ่งคน
แล้วก็โค้ชก๊อกของเรานะ
เสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่ง
ก็เสียชีวิตไปก่อนโค้ชก๊อกนี่เก่งมาก
ครับ
แล้วก็คนสุดท้องเขาที่คือ คุณกุ๊กนี่เขาเป็นนักฟุตบอลมหาลัยหอการค้าเก่าเหมือนกัน
เหรอครับ
พันพงษ์วงศ์สุวรรณ
อื
ก็
ม
ครับก็ขอให้ไปสู่สุคตินะครับเป็นข่าว ที่ได้รับแจ้งมา
ครับผลิตข่าว
ปัจจุบันทางด่วน 0830 น.นี้
ต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทยเรารายงานไปแล้ว
ครับ
มา
ก็เรื่องเล่าวันนี้ เอาเป็นเรื่องดีๆนะ ฝากเอาไว้กับท่านผู้ฟัง
วันดีๆวันมงคลเรื่องดีๆ
วันบางคน ก็เลยขออนุญาตเรียนเอาเคล็ดลับ ความสำเร็จในชีวิตคู่ เหมือนกับความสำเร็จในชีวิตคู่ของคุณยุทธพงศ์กับคุณป้อมเหมือนกันนะ
ครับครับ
จากบรรดาที่เขาได้รับการเรียกขานว่าเป็นสุภาพบุรุษนะ เคล็ดลับนี้เขาเรียกว่าใครที่ผ่านเคล็ดลับนี้นะ เขา ลกสมญานามให้เป็นสุภาพบุรุษ นะเป็นสุภาพบุรุษทั่วโลกทั้งโลก
โอ้โห
ในรอบ50 ปีนี่ สรุปได้ว่าทุกคนเป็นสุภาพบุรุษมากถ้า เดินตามเคล็ดลับนี้
ครับ
เคล็ดลับนี้ไม่มากครับ มี5ประการเท่านั้นเอง
5 ประการ
1 satisfy satisfy ก็คือ
พึงพอใจแหละฮะ
ทำให้ภรรยาพอใจเป็นเคล็ดลับสำคัญมากที่สุดข้อหนึ่ง
ดูเหมือนง่ายเนาะ
satisfy
ครับ
ครับ
<coughs> สอง
อืม
unite
เป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมฮะ
unity
Unite
ทำให้ครอบครัวรวมกัน
อืม
อืม
ไม่ให้แตกแยกด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อื
ครับผม
อย่าสร้างข้อแม้
ม อ่า
อย่าทำให้มีน้ำผึ้งหยดเดียวเกิดขึ้น
อย่าท่าโน้นท่านี้อืม
อย่าเป็นอันขาด สาม kind
ยิน ใจดงใจดีอะไรอย่างนี้แหละฮะเออ
เมตตากรุณา
กรุณาใจดี
ค่าย
ใจดี
อ่า
ภรรยาอยากได้อะไรก็ให้
อืม
ก็ให้ <laughs> ดีไหมเนี่ย
หมด ก็เอาแบบที่
อันนี้ตายตั้งแต่ข้อหนึ่งแล้ว
ขายเนี่ย
อยากจะบอกกับคุณยุทธพงศ์
ขายเนี่ย
มาก็ขอ20 บาท ติดมาจะไปเลี้ยงแพ้พนันชาวบ้านเขาก็เอาเมียไปจ่าย
เออ เออ ไปจ่ายให้
เพราะว่า เงินเราฝากไว้หมดแล้วไหม้
ฝากไว้แล ว
ภรรยาอยากได้อะไรก็ให้หมด
เออ
อืม
4 passion
British
passion
passion
มีความ
จงมีความอดทน
อดทนฮะ passion
โอ้
เราเป็นผู้ชาย
ครับ
อืม
เราเป็นช้างเท้าหน้านะคุณยุทธ
อืม
อืม
พงศ์นะ
จะรับ
คุณก็ต้องอดทน
อดทนฮะอย่าทนอดเนาะอื
อะไร ในที่สุดของคุณก็กัดฟันได้ครับได้ครับได้ครับอะไรแบบนี้นะจ้าจ้าอะไรแบบนี้นะ
ม ครับครับครับ อ่า
attentive
ประดิษฐ์
attentive ก็คือ
ความมุ่งความมุ่งมั่นตั้ง
ให้ความสนใจ
สนใจมุ่งมั่นสนใจเนี่ยฮะ attention นะฮะ
เอ่อ
ภรรยา จะยังไงพูดอะไรก็ต้องตั้งใจฟังนะ
อืม
อืม
คุณจะไปทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่
อันนี้ไม่ได้
พูดจำหูทวนลมนะ ระวังบ้องหูให้
อืม
ครับ
ต้องตั้งใจฟัง
ดี เธอพูดอะไรก็ตั้งใจ
อืม
อย่าให้ ภรรยารู้สึกว่าถูกปล่อยปละละเลยเป็นอันขาด
อืม
อย่าแต่ละนี่พลาดไม่ได้
นี่ห้าข้อพอประกาศออกมาจบคุณบัณฑิตมั่นใจเลยกูไม่มีเมีย
ห้าข้อเนี่ย satisfy unite
เด้อ
อืม
kind
ครับ ฮะ
attentive
อืม
อ่าฮะ
ห้าข้อนี้นะถ้าคุณทำได้นะ
อื
อืม
ม
รับรองชีวิตคู่
โอ้โหราบรื่น
คุณจะสดใส
สุขสำราญบาน
แน่ๆอ่า
อายุยืนยาว
เช้าบานเย็น
เรียกว่าเป็นก็เรียกถือไม้เท้า ยอดทองถือกระบองยอดเพชร
ครับอืม
นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าใคร คิดว่ามันจำยากนะ
ยังไง
อืม
คุณก็จำแต่หัวข้อมัน
อืม
อืม
satisfy ก็ S
ฮะ
unite ก็
ตัว U
U
อืม
kind ก็ K
ตัว K
อืม
passion ก็
ตัว P
P แล้วก็ attentive ก็
อืม
A แล้วก็ถ้าใครคิดว่าตัวนี้พอจำแต่หัวข้อแล้วยังจำยากอีก
อืม
จำไว้เลยว่าให้ออกเสียงว่าซักผ้า
ซักผ้า
SUKPA
SUKPA
ภาษาไทยเอาละ
ซักผ้า
ซึ่งผมก็เข้าใจว่าถ้าข้อนี้
ซักผ้าเออ จะเข้าใจยิ่งขึ้น
ยังไงคุณก็ต้องซักผ้าด้วยอยู่แล้ว
เออ
กิจวัตรประจำวันก็ต้องซักผ้าอยู่แล้ว
โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยนั่งเขียนอยู่นะเออเขาจะอ่านยังไงเนี่ยอ๋ออ่านว่าซักผ้าเออ
ซักผ้า
โอ้
ดีนะดีมีเครื่อง
ซักผ้าคือเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว
ดี
ดีนี่นี่
ฝาก
คือ
นี่นี่
เอาไว้ในวันนี้วันที่ 9 เดือน
จะ
9
ซักผ้ากันทั่วหน้าสุภาพบุรุษทั้งหลาย
ให้กับแฟนคลื่น 99ซักผ้ากันทั่วหน้า โดยเฉพาะท่านผู้สุภาพบุรุษที่มีครอบครัวแล้ว
จ้า
เอาแบบอย่างจากผู้อำนวยการคลื่น
ครับ
99 แล้วจะได้ดีทุกคน ขอบคุณและสวัสดีครับขอให้มีความสุขในวันที่9
ครับ
เดือน 9 นะครับสวัสดี
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
เรื่องเล่าจากถิรชัย